บอสจะมารีวิว กินไก่ป๊อปอากิน เอาเข้าปาก แล้ว เอาเข้าปากให้มันแซ่บเออ กิน เฟรนช์ฟรายด้วย <laughs> แซ่บ
นะ
อืมแซ่บแซ่บ
นะ มา
เอามาจังไดนี่กินดีๆนี่นี่นี่เอากิน รีวิว กินแซ่บแซ่บเฮ็ดแบบแซ่บแซ่บอืม เฮ็ดแบบแซ่บแซ่บเออแซ่บ แซ่บ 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 นั่นดีแซ่บ กินให้มันสมอยาก แซ่บ แซ่บปะแซ่บบ่าบอกบอกก่อน บอกก่อนแซ่บ แซ่บวะเสีย แซ่บ บอกอีกก่อนแล้วแซ่บ กินแบบอร่อยอร่อยด้วยแล้วเร็วกินแบบแซ่บแซ่บรีวิวแล้วเร็วรีวิวเออกินเออกิน กินแบบแซ่บๆมา กินเป็นว่าแบบแซ่บๆเฮ็ดแบบแซ่บๆเฮ็ด งัดใส่งัดใส่เลยจะคอยมีคนอยากนำ
ยำ
เอ้ยกิน มากินคือจังหยังเขียวขอดให้พาไปซื้อเนาะ ว่าว่าเป็นแต่ดึงแขนเขียว
ยัง
อยากหลาย
ยัง
เออ กิน
ยัง
เออเดี๋ยวนั่นล่ะ เดี๋ยว <laughs> ปิดไป